สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดผู้ทุกคนพบกับสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้เนาะกะจะมาแกงหน่อไม้เนาะทุกคน มาแกงรอบเที่ยงเนาะทุกคน กะกำลังต่อไฟเนาะเพราะว่า ไฟมันเหมาะแล้วกะต่อเนาะกะอยู่ไร่อยู่นากะสิใช้เป็น ฟืนเนาะเพราะว่าถ่านกะเบิดแล้วบ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวสิมาปอกหน่อไม้นะทุกคน หน่อไม้ช่วงนี้กะบ่ค่อยงามเนาะเพราะว่า มันก็สิเมื่อบ้านเมื่อเมืองมันแล้วเนาะ ถ้าว่า พอเริ่มเบิดฝนหน่อไม้ก็บ่งาม น้อยเนาะ ปีนี้บ่มีหน่อไม้ใส่ถุงไว้เลยเนาะทุกคน ปกตินี่ เฮ็ดทุกปีทุกปี พอดีว่าร้อนเนาะหากะไปอาบน้ำมาก็เลยใส่ชุดลายเลยเพราะว่า มื้อเช้านี่ไปขุดแมงจีหล่อเนาะ ก็ได้พอขัวหน่อยหนึ่ง บ่ค่อยงามเนาะทุกคน มื้อนี้ก็อยู่นาผู้เดียวเนาะก็เงียบๆแหน่มื้อนี้ก็ ก็โดนแล้วเนาะที่ว่าบ่ได้กินแกงหน่อไม้ โดนๆจั่งแกงเทื่อ บ่ได้กินโดนก็โดนๆจั่งแกงมันก็คือแซ่บเนาะถ้าเราแกงเรื่อยๆก็บ่แซ่บ เราก็เพราะว่าหน่อไม้เราบ่ได้ซื้อเนาะเราก็สิเอาอ่อนๆเนาะ ไฟก็ลุกแล้วเนาะเดี๋ยวจะค้างน้ำไว้จะได้ง่าย ส่วนกาบเนาะกาบหน่อไม้ก็จะเอาไปให้งัวกิน น้อยๆพอดีแกงแซ่บ อันนี้แม่นหน่อไม้ไร่เนาะแม่นหน่อไม้สังไพรเนาะเป็นหน่อไม้ไร่ ลมเนาะมื้อนี้ก็ขนาดอยู่เถียงนาก็ลมลมเนาะทุกคน ถ้าว่าลมไปลงไปตารางแห้งลมเนาะลงอยู่ อยู่บอนบ่บังเนาะอันนี้ขนาดอยู่เถียง ก็ยังลม เดี๋ยวสิข้างน้ำไว้เนาะ ใส่นี่ เพราะว่าบ่ให้มันลวกเนาะทุกคน เพราะว่าเราใส่ฟืนแต่เวลาไฟมันลุกแล้วมันลวกเฮ็ดให้หม้อดำเนาะ กะสิข้างน้ำไว้ก่อนเนาะเพราะว่า มันสิได้ไว บอกก็ซ่าซ่า ผูกบ้องมันก็บักยาวเนาะทุกคน เพราะว่ามันก็เริ่มจะเป็นลำไม้แล้วเนาะ ต่อไปก็จะหากินอึดแล้วหน่อไม้เนาะเพราะว่ามันก็ เบิดฝนหน่อไม้ก็ เริ่มเป็นกอเป็นหยังบ่มียอด ก็สิเริ่มมาแซ่บคือเก่าแกงหน่อไม้ก็ เพราะว่ามันเริ่มอึดแล้วก็แซ่บเนาะ ถ้าว่าเราซื้อหน่อไม้ที่เพิ่นขายในตลาดหน่อไม้ปลูกหน่อไม้รดน้ำมันก็แพงแพงแต่ว่าช่วงนี้ก็ ยังถูกอยู่หน่อไม้ กะสิพา อันนี้จะแข็ง ปกติกะทางแม่เรากะสิมักกินแกงหน่อไม้เนาะหน่อไม้ที่ว่าไปหามาแล้วมาแช่น้ำไว้ให้มันแบบมีกลิ่นเนาะมีกลิ่นตุงๆแม่เราสิมักแบบนั้นเนาะเราว่ามันแซ่บแบบว่าเป็นหน่อไม้แช่ค้างคืนเนี่ยมันออกเน่าอ่ะทุกคนบางคนเพิ่นก็มักแนวนั้น แต่ว่ามื้อนี้เราบัดอยู่เรือนเนาะเพราะว่า เราอยู่ฮ้อนห้ำ ฮ้อนห้ำให้ปลาเนาะทุกคนเกลือปลา ปลาก็บ่ได้ซื้อหัวอาหารให้มันจักเทื่อ บางมื้อก็เกลือบางมื้อก็บ่ได้เกลือ คายหมักหญ้าเนาะมีแต่หมักหญ้าย่างไปทางใดนะ อันนี้มันก็แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แต่ว่ามันก็ หน่อไม้ มันจะเป็นบ้องเนาะบ้องลายบ่คือ บ่คือช่วงที่มันเป็น เป็นหน่อเนาะมันก็สิแช่ แช่คืนเดียวมันก็จะเน่าเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะแข็งเนาะเพราะว่าเป็นบ้อง เวลาเราปอกหน่อไม้เนาะเราปอกหน่อไม้เราก็ต้องเอา น้ำมาแช่น้ำตลอดเนาะทุกคน เพราะว่าการที่เราปอกหน่อไม้บ่ใส่น้ำมันจะเฮ็ดให้หน่อไม้นี่แข็งและก็แกงบ่แซ่บเนาะเพราะว่า คนเฒ่าสิมักเอิ้นว่า เสือคบเนาะทุกคนแบบว่าเราปอกหน่อไม้แบบบ่ใส่น้ำปอกปะไว้ปะไว้ถึงว่าจะเป็นหน่อไม้ที่เราเอามาแต่ กอสดๆเนาะหักมาสดๆนี่ก็ มันจะจะแข็ง คันเราบ่ปอกแล้วก็ถิ่มใส่น้ำโลดเนาะปอกปุ๊บ ไว้แป๊บเดียวเนาะเพื่อเราปอกเบิดนี่แข็งแต่ว่าถ้าเราใส่น้ำนี่ก็ มันก็สิบ่แข็งเนาะทุกคน เราปอกไว้ได้แต่ว่ามันเฮ็ดให้หน่อไม้น่ะแข็งเนาะ ข้างหม้อ หม้อโพดแต่ว่าหน่อไม้ปอกยังบ่ทันแล้วเนาะทุกคนโอ้ยเนาะ ไฟนี่ก็ถือว่าติดไวเนาะ ว้าวหลายเกินเนาะทุกคนหน่อไม้ก็ปอกยังบ่ทันแล้ว เห็นในคลิปแล้วที่เขาเจ้าตัดหน่อไม้ปอกไว้ไว้เนาะ จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดว่าจะเฮ็ดคือเพิ่นแต่บ่คือเพิ่น ปอกไว้บัด พอดีกาบไม้บาดมือเนาะทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ไร่เนาะกาบมันก็จะแข็งแน่ บาดมือนี่ก็ซ้ำกับพิษเทพุ่นได้นี่มันคม งัวก็ยืนถ่ากินกาบสปลาดอยู่เนาะ เดี๋ยวสิพาน้ำเนาะทุกคนเพราะว่า เพื่อปอกเบิดเดี๋ยวน้ำมันสิแห้งเดี๋ยวสิพาใส่น้ำ กาสิพาตอนน้อยๆเนี่ยเนาะเพราะว่าทางพ่อต้องเจิมเอาเนาะทุกคนบางๆแบบนี้เนาะ เพราะว่าทางพ่อนี่เราบ่มีเขียวเลยถ้าว่าเราเฮ็ด พากีบใหญ่เรากินบ่ได้เนาะเราต้องเจิมบางๆเนาะเฮ็ดคือหน่อไม้หมอก ถ้าว่าเฮ็ดใหญ่เนี่ยพ่อเรากินบ่ได้เนาะ เพราะว่าเรา เขียวเราบ่ค่อยมี ก็เลยต้องพาน้อยๆเนาะ ปนเปื้อกันไป เจิมก่อนเนาะทุกคน แต่กะบ่ค่อยมักหรอกเนาะเจิมแต่ว่าทางพ่อเรากินบ่ได้เนาะ ต้อง ถ้าว่าเราเจิมมันก็จะจืดง่าย พาแน่เจิมแน่เนาะ อ่อนๆบ่อันที่แข็งเป็นบ้องเขียวๆตามข้อมันก็จะตัดออกเนาะนี่ เฮ็ดให้แข็งเฮ็ดให้บ่แซ่บ เราก็ตัดออกเลย แต่ว่ามันก็ จะจืดบ่พร้อมกันเนาะเพราะว่า มันจะมีตัวใส่ก่อนแน่ตัวใส่หลังแน่ แต่บ่เป็นหยังต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จืดเอง นี่ทุกคน ยานางกะยังบ่ทันได้ตำเนาะ ลมพัดวอยๆ แต่ว่าเราอยู่แบบนี้เนาะก็พอดีเนาะ ถ้าอยู่แบบบ่อนร่มๆอู้ยเนาะ เย็น จนว่าหนาวพุ่นน่ะเนาะทุกคน ถ้าเราอยู่แบบนี้มี มีบ่อนบังลมแหน่มันก็พอดีอยู่ กำลังเดือดเนาะก็จะมีตัวลงก่อนก็เริ่มจืดตัวลงใหม่ก็ ยังบ่ทันจืดเนาะ เดี๋ยวก็จะคนขึ้นมาก่อนเนาะ เพราะว่าให้ตัวอยู่ลุ่มมันขึ้นมาเทิงก่อนสลับกัน ตำยานางในขณะที่รอหน่อไม้จืดเนาะทุกคน ตำข้าวเบื่อเนาะทุกคน ก็จะใส่พริก พอละเอียด อันนี้จะเป็นน้ำยานางที่ ก็มาผสมกันเลย ขลุนขลุน ขลุนเนาะทุกคนขลุนขลุน ก็จะเริ่มแกงกันเลย ผักกะแยงเก็บมาแล้วทุกคน เก็บผักกะแยง เอาใส่ ยานางเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็กำลัง ใส่ปลาแดกนะทุกคน ตองก้างเพราะว่ามีก้างก็เลยต้องตอง ใส่แป้งนัวเนาะทุกคนปรุงรสตามใจมัก ผักกะแยงลงไป ขลุ่นขลุ่นให้มันเข้ากัน ส่วนใดฝั่งไทยเพิ่นแกงหน่อไม้เพิ่นจะบ่ใส่ผักขะแยงเนาะเพิ่นจะใส่เป็นผักคะ หรือว่าสะอมหรือว่าจักผักอิหยังผักกะแยะจักเพิ่นเอิ้นผักอิหยังเนาะ ก็ปิดฝาไว้เนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ